ท่ามกลางความมืดสนิท มีน้องมีฟุตบอลผู้พิเศษนะครับ นี่
นะครับ
ชาติ
ก็โปรตุเกสขึ้นมาเป็นทีมเต็งสามนะครับทาง
โปรตุเกส แล้วก็มี
สื่อฝึกให้
แฟนบอลโปรตุเกสมาคนหนึ่งมาเชียร์โปรตุเกสอยู่นี่ครับ
เดียวเลยฮะ เอาเต็งหนึ่งเลยเพราะว่า
หมูแป้งครับ
มันควรเรียก
มาเชียร์โปรตุเกสโดยเฉพาะนะครับ
แล้วมันค่อนข้างแน่นหนัก
เป็นกองเชียร์ขาจรนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นพเนจรก็ว่าได้นะครับ อ๋อเชียร์สเปนด้วยเชียร์โปรตุเกสด้วยใจครับ
เดี๋ยวจะหาว่าน้องไม่จริง
อื้อหือน้ำตาจะไหลยามให้มันขึ้นมาได้ยังไงวะ อยู่กองเชียร์เราเต็มไปหมดครับอ้าว ไม่มีเลย
ก็ดูแล้วมีโอกาสผ่าน
ก็มีมันคนเดียวครับ ทำมาใหม่ครับ อร่อยไหมครับสุกี้
ก็เลยให้เยอรมันไปเต็ง
เผ็ด มาไหนอะ
ไปเต็งก่อนโปรตุเกสที่ขึ้นมาเป็นเต็ง
ว่ารู้ดีกว่า
โอ้โหกินโค้กครับเนี่ยน้องเขาไม่กินเหล้านะครับเขากินโค้กอยากให้รู้เนี่ยใจใจเนี่ย นี่มาดูโปรตุเกสเห็นไหม
แต่ว่าผลการ
โอ้โห
ดูจาก
สุด